อันนี้พันธุ์หยังกันแม่
อันนี้พันธุ์นิ้วนางรำว่าซั่นค่ะ
นิ้วนางรำ
ค่ะ
นางรำคือนิ้วของเขาสีสวยสีงามสีอ่อนช้อยงอนอ๋อ
สวยสวยสวยแม่นคือนิ้วมือคนนั่นล่ะค่ะแต่ว่ามันสวยมันมันสิเป็นงอนๆแหม
ครับ ครับอันนั้นคือผลของเขาเนาะ
ค่ะ แม่น
แล้วลำต้นเขาได้แม่แข็งแรงบ่แบบใด
นี่นี่ล่ะค่ะลำต้นก็สิใหญ่กว่านี้อยู่อันต้นแม่พันธุ์ที่เอามานั่นน่ะต้นใหญ่กว่านี้อยู่แต่ว่า
ครับ อืมครับ
มันสิต้นก็สิผอมๆจั่งซี้ล่ะบ่สูงปานใดค่ะ
ครับ อืม
เรื่องเรื่องสูงบ่สูงปานใด
ครับ
อันนี้มันบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะมันมันเลยตรงนี้มันปลูกหน้าแล้งเนาะ
ครับแล้วหนึ่งต้นนี่เขาสิออกเครือหนึ่งนี่จักหวีแม่
อ่าอันนี้บ่หลายหวีเดะที่แม่ไปเบิ่งนั่นแต่ว่าแม่บ่
ประมาณ สี่หาหวีได้บ่
บ่ถึงซ้ำเดะแต่ว่าคันสมบูรณ์สิถึงอยู่ดอกค่ะสี่ห้าหวีคันมันสมบูรณ์สิถึงอยู่ดอกประมาณส่ำนั้นล่ะ
บ่ถึงซ้ำติ อ๋อ ครับแล้วลูกเขาได้แม่
ไว้ ลูกเขาก็คือคือนิ้วคนนั่นล่ะค่ะ
บ่ใหญ่
บ่ใหญ่
แต่ว่าหัง
แต่ว่าใหญ่กว่านิ้วเราอยู่เดะ
ที่